เคยกินพวกปลาดิบซาซิมิอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราไปดูเขาแล่ปลาดิบกันดีกว่าครับ และนี่คือปลาทูน่ายักษ์นะครับหนัก 412 กิโลกรัมนะครับใหญ่ที่สุดที่เคยนำเข้ามาในประเทศไทยเลยนะไปดูเขาแล่กัน ก่อนในคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่พัทยานะครับเซ็นทรัลมารีนาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะฮะแล้วก็ตรงไปที่ร้านนี้กันเลยครับ ซูชิฮีโร่ครับ โอ้ที่หน้าร้านนะครับมีคนมุงอยู่ตรงหน้ากระจกร้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับปรากฏว่าผมเดินเข้าไปเนี่ยเห็นสิ่งนี้เลยครับปลาทูน่าตัวใหญ่มากนะฮะ เห็นแล้วตะลึงเลยต้องแบบว่าเข้าไปถ่ายด้านในเลยนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยซูชิฮีโร่เขานำเข้าปลาตัวนี้เข้ามานะครับเป็นปลาทูน่ายักษ์ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในที่เคยนำเข้ามาในประเทศไทยตอนนี้เลยนะครับคือ 412 กิโลกรัมนะครับและเขาจะทำการแล่สดๆให้ดูที่ร้านวันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูด้วยกันดีกว่าว่า เขาจะแล่ปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้ด้วยวิธีการยังไงนะครับและทำยังไงบ้าง ก็มีคนมามุงดูที่หน้าร้านกันเยอะเลยนะครับ
แค่หางมันยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ ใหญ่มาก
เอาช่วยกันพลิกหน่อยเราเอ้ย นี่ครับกว่าจะต้อง แล่ได้เนี่ยทั้งหั่นทั้งพลิกทั้งหมุนโอ้โหแบบว่า ตัวมันใหญ่มากนะ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับมันเป็นเลื่อยเลยนะฮะไม่ใช่มีดธรรมดา เอาพลิกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนกันอีกรอบนะครับ เท่าที่ตามดูนะครับก็จะมีการแบบว่าหมุนพลิกไปพลิกมาเนี่ยโอ้โหอยู่หลายรอบทีเดียวนะเพราะว่าต้องหั่นทั้งจุดนู้นหมุนทั้งจุดนี้นะครับเพื่อจะให้ถนัดในการหั่นมากที่สุดเลยนะฮะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เป็นแบบอุปกรณ์ครัวชิ้นใหญ่นะครับเป็นแบบเลื่อยแล้วก็มีดอันใหญ่ๆนะฮะที่จะหั่นออกมา แล้วก็จะหั่นเป็นส่วนๆนะครับก่อนที่จะเอาไปทำเป็น ซาซิมิให้เรานะได้กินแบบสดๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทำคนเดียวได้นะครับต้องมีคนช่วยกันหลายๆคนด้วยนะครับ เอาละครับเริ่มมีการใช้มีดเล็กลงแล้วนะฮะคราวนี้จะเป็นเหมือนกับการแร่แล้วนะ แบบว่ากรีด ดูลักษณะการกรีดนะครับโอ้โหแบบคมกริบเลยนะ ฟึบโอ้โห นี่ เดี๋ยวดูสังเกตช็อตนี้เดี๋ยวเขาจะดึง หนังมันออกมา หนังปลานี่หนามากนะฮะสำหรับทูน่า bluefin นี้นะฮะ เนื้อนี่แดงมาก เร่ง speed นิดนึงนะ ครับเริ่มมาช่วยกันแล้วครับเริ่มมาช่วยกันแล้ว เอาครับตอนนี้กลับมาใช้เลื่อยอีกครั้งครับไม่ใช่เลื่อยสิเป็นมีดที่เป็นแบบลักษณะความยาวเหมือนใบเลื่อยนะฮะแต่ว่าอันใหญ่ นะครับนี่จะผ่าแบบผ่ากลาง ผ่าตั้งแต่หัวจดปลายหางเลยนะครับเพื่อให้แบบ ผ่าส่วนครึ่งหนึ่ง ตามตัวเลยฮะตามยาว โอ้โห ได้เห็นเนื้อด้านในแล้วนะได้เห็นเนื้อด้านในแล้วมันโอ้โหแดงสดมาก นี่ครับได้มา1ชิ้นแล้วนะใหญ่ๆ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะแบ่งเป็นชิ้นๆนะเดี๋ยวก็จะห่อเก็บไว้นะครับ ครับแล้วเราจะได้ดูการเลาะถึงกระดูกแน่ๆนะฮะเอาให้แบบเห็นก้างเป็นชิ้นๆกันไปเลยนะครับตัดเนื้อออกมาให้หมดนะครับแล้วก็เลาะก้างมาด้วยผมจำได้ว่าตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะส่วนที่เป็น ซี่โครงหรือก้างมันเนี่ยตรงกลางนะครับแล้วก็มีเนื้อติดเนี่ยโอ้โหเป็นส่วนที่ได้รับความนิยมมากๆเช่นกันนะครับเคยไปกินที่ญี่ปุ่นนี่แบบว่าใช้ช้อนขูดตัก ขูดขูดออกมากินนะอร่อยมากเลยนะครับ เป็นซาซิมิอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เขาแบบว่าสั่งเอาตรงก้างมากิน แต่ว่าตรงเนื้อนี่ก็ ถ้ามาสดๆนี่ก็จะอร่อยมาก ก็ถ่ายไว้เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะเห็นปลาทูน่าตัวใหญ่ๆที่เมืองไทยแบบนี้คงหายากนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยนำเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะครับ412กิโลกรัมนะที่ร้านซูชิโร่นะครับสาขาเซ็นทรัลมารีนาพัทยานะครับ ต่อเขาก็มาเปิดสาขาที่นี่ด้วยนะครับนี่มีป้ายเขียนด้วยนะครับ412กิโลกรัม Biggest Bluefin Tuna in Thailand ก็ไว้พบกันอีกครั้งหน้านะครับกับแอปแท็ sadoodta นะครับมีเรื่องราวอีกเยอะเลยนะฮะที่เราไปพบไปเจอนะครับแล้วก็ sadoodta เรานะแล้วกลับมาเล่าให้ฟังครับ